อันนี้บุก อันนี้โซนบุก ตะไคร้เราตัดใบไป ทำ ควรไล่ยุงไปละ มะม่วง ชะอม งามงามชะอม ขี้เหล็กก็งามงามอันนู้นขี้เหล็กจะเป็นต้นขี้เหล็กนะคะนู่น ขี้ลมขี้เหล็กอันนี้ผักกระโดนนะคะ ผักกระโดน ผักกระโดน อันนี้ ต้นตะโขบ นะคะนั่นต้นขี้เหล็ก เห็นไหมคะชะอม สวน แม่น้ำเพชร ผสมผสานปลูก ของ ข้างล่างอาจจะเป็นต้นผักหวาน เห็นไหมคะ อันนี้จะเป็นต้นผักหวานโอ้ นี่ผักหวานนะคะ นี่นะคะต้นผักหวาน เราจะปลูกต้นลำไยเป็นต้นเลี้ยง ให้ต้นผักหวานโตก่อน เราถึงจะต้นลำไยออก นี่นะคะ ผักหวานจ้า ป้าน้องปะ ไป แล้ว ฝนตกยามเช้าจ้ะ ฝนตกยามเช้า อันนี้ต้นเงาะ เงาะ ต้นเงาะได้น้ำฝน เงาะงามงาม มาแม่น้องมา มาเร็วๆลูกมา ต้นมะนาว มาลูกมา น้องเฮงเฮง ไปลูกไป ไป ผสมผสาน อันนี้ปลูกใหม่ เล็บมือนาง กล้วยเล็บมือนาง ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะจ๊ะ